ผงกล้วยดิบเบญจา ชงดื่มดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ กล้วยมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี มีสรรพคุณเป็นยารักษาอาการของโรคต่างๆ ได้ผลดี จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่กล้วยมีคุณค่าต่อสุขภาพที่ทุกๆคนนิยมกันอย่างแพร่หลาย ยิ่งนำกล้วยดิบที่ปลอดสารพิษมาบดเป็นผงละเอียด ปลอดจากการปรุงแต่งใดๆ ชงดื่มลดคอเลสเตอรอล รักษาแผลในกระเพาะอาหาร รักษากรดไหลย้อน แก้ท้องเสีย และแก้ท้องผูก หากมีอาการเหล่านี้ และต้องการมีสุขภาพที่ดี ปลอดโรค ปลอดภัย ผงกล้วยดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบญจา Green Banana Powder เพราะสุขภาพที่ดี เราต้องดูแล ผงกล้วยดิบเบญจา ช่วยได้สนใจคลิกสั่งซื้อผ่าน ช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Post-Dee dot com.